ผู้เดียวก็เป็นเมา
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องอิสานฮักแพงมาแล้วโดนแล้วบ่ได้มากับ
สวัสดีครับ
พ่อโต้ง เพราะว่า มัน ติดธุระ ทางบ้านอันนี้สิมายาม ลอบนำพ่อใหญ่โต้ง ปะพี่น้องเอามาไปเบิ่งบัด ไป ไปเบิ่งพ่อใหญ่โต้งยามลอบยามจัน โดนแล้วบรรยากาศดีดีมื้อนี้ ฝนบ่ตกต้องหันค่าสูบน้ำออกจากนา ว่านเขาเลยฝนตกน้ำท่วม สูบน้ำออกจากนา มื้อนี้สิพามายามลอบ พ่อโต้ง ลั่นบ่เท้า
บ่
ห่วย
นั่น
เนี่ย ยังมา
มาเข้า
เนี่ยอย่าพาข่อยย่างเร็วเด้อเฒ่าข่อยบ่ได้ใส่ถุงเท้าเลยเหมือนลืม น้ำโม่ยามมื้อวานนี่ ว่าได้ปลากระเดิดสองตัวพุ่น อากาศยามมื้อเช้านี้ พามาเฮ็ดกิจกรรม ของพ่อโต้ง
ขึ้นหลาย หลัง
ลั่นบ่เฒ่า
หลังดูลูกสาวตากระลงมาแก็บ รถประเดือดเรียน
ลงไปนี่ติ
บ่บ่ลงหรอก นี่เดี๋ยว
กลับขึ้นมาทางพี่ติเฒ่า ยังทางพี่ เพิ่น ไป ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ตื่นขึ้นมา หาทางไป <coughs> ผู้ลังคนก็ นี่ว่าแม่ปีคือบ่ถ่ายคลิปแม่ปี ช่วงว่างหันแม่ปีบ่มีเวลาเลย
โอ้ย
ฮะ ช่วงหันแม่ปีบ่มีเวลาผู้เดียวเนาะ จักสิไปไสแหน่พี่น้องเอ้ย เฒ่าสองเฒ่ามีแต่แนวเฮ็ด ผู้หนึ่งก็ไปเฮ็ดงานผู้หนึ่งก็เบิ่งงัว เบิ่งสวน เฮ็ด เฮียนก็บ่ทันแล้ว ได้มื้อนี้เลยคิดว่าเออไปไทย พ่อใหญ่นี่ยามรอบกันนะ เลยมานำเด้อมื้อนี้ มื้อนี้น้องนโมบ่มานำบ่ทันตื่น คุมาคุมื้อเพิ่นมากับพ่อใหญ่เพิ่น บรรยากาศฝน บ่ตก ฝนบ่ตกจักมื้อแล้วหือสามมื้อบ่เท่า
สามสี่หนึ่งนี่แหละสามมือ
อือ ได้เขาเจ้าก็หว่านข้าวหมดแล้ว
ของคนในบ้านอยู่ตรงนี้
หึ แม่น สองเฒ่าจักสิไปเฮ็ดหยังแหน่เนาะ มีแต่รายการเฮ็ด
หอย
จักเขาเจ้ามาเอาหอย มาแกะอยู่นี่เลยจน ชึบ ชึบ โอ้เป็นตะเลิกแท้เฒ่า
นี่คือ
เปียกเพิ่นแล้วข่อย เบลแม่มึง เออ ชึบ ลุยน้ำแล้วพี่น้อง ไปเร็วไม่ได้แล้วค่อยไป ตาม ตูดพ่อใหญ่ตรงไปแล้ว อึ๊บ ก่อนสิเอาขาลงก็เบิ่งซะก่อน <laughs> เอ้ยอีพ่ออีแม่ข่อย น้ำเพียงกกขาเอาโลด นะ ลั่นบ่เท้า เออ ไปเลย นี่ตาหมาก ไข่หมักหอยเชอรี่จ้ะเนี่ย น้ำก็ท่วมรอบ เอ๊บ ตลอดปลอดภัยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ใส่ถุงเท้า บ่ได้ไทยบูทเลยมื้อนี้ เป็นไดพ่อ ห่วย เจ้าคือว่าจังสัน ไป ปลาแล่นบ่ ไปแล้วนายค่ะ ในพุ่นในพุ่น จังได้เท้า ห่วย วางสัน นี่สิมันบ่มัน น้ำหนาเน่าพี่น้อง ปีมาบ่ได้ก็ย้อนนี่ล่ะไปทางไหน หญ้ามันเน่าแล้วแม่ปีคัน เป็นจั่งใดเท้า ปลาคอ
ตาย
ตายพร้อมพี่น้อง
ปลาแดก
แม่ปีก็เฮ็ดปลาแดกไว้ ตัวใดมันตาย ตัวน้อยตัวใหญ่ก็เฮ็ดปลาแดกหมดเดี๋ยวนี้
น้ำเรา
เลย พอทางไหนพอ เหมือนพี่น้อง
มันกันหลังอยู่ปะ
เออ เบิ่งจันทร์ก่อนพะนะ ได้ปลาช่อนตัวหนึ่ง แต่ว่ามันตาย
ง่ายยัง
หาพี่เด้อ เอ้ยบ่มาโดน น้ำขึ้นมาหลายแล้ว ไปพุ่นแล้วไปพุ่นอีกแล้วพี่น้อง ขึ้นเมืองเก่า
หลายหลายกับ
น้องสาวเตี๋ยขอบคุณพี่น้อง
บ่ตกบ่ทันพอข้าวของเราเลย
เอฟซี
นี่ข้าวเดียว พอน้ำมันไหลพอกลงไปทีนี้
พี่น้องผู้ติดตามแม่ปี ขอบคุณหลายๆเด้อที่บ่ถิ่มแม่ปี กับพ่อโต้ง ยังคิดฮอดคิดถึงอยู่
หาเน่าด้วย น้ำดำ ว่าถึงแรงไถ ตาโตตาย
อืม เป็นจั่งใดเฒ่า
นี่ว่ะ
หวาย เอามาให้พี่น้องเขาเบิ่งแน่น
ตายเบิด
อ้าว มันเป็นหยังคือตาย
น้ำมันเน่าดิ
เตี้ย วางสั่นเนาะ
ความเหนื่อยมันคือที่ดี แล้วถ้าคุณที่ดี ปลาหมูเรื่องเขาพี่น้องเอ้ย ปลาไก่เรื่องเรื่อง
อืม ปลาใหม่ หนาทึบ
ยางไม่ถือว่าว่าเป็นตายาง
โอ้ ปลาใหม่หนาทึบ เชบเชบเชบ เชบ พี่น้องเขาเบิ่งนี่ปอง
นี่ฮะดีเลยเลิกเรื่อง โอ้โหไปล่างนี้ เกิดก็บ่ใช่คนเขาก็บ่มา
ค่ะ อึ๊บ บุญรักษา พ่อแม่พี่น้อง ลูกหลานปลอดภัย ยังบ่ได้ใส่หยัง
เวลาน้ำท่วมนี่ฝนตกแห้ง บ่เห็นหรอกจักว่าที่ไหนเนี่ย
ไหว คือวางสั่น เฮ็ดไปแต่พืชแต่เพื่องสั่นแล้ว มันจำมองใส่ก็บ่ได้ ไปใส่ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเขาในบ้านก็บ่อยากเข้าคุมื้อนี่ หานายพรานบ่เห็นล่ะ นายพรานไปทางใดบุ ไปทางดอย
มันทั้งนี้
มันบ่เท้า
เดียวเขาบ่เขา
บ่เข้ามาลัดพี่เด้อ ชึบชึบหาทางย่างกัน เอ้ย
พี่เบิด
อยู่ไสน้อ แม่น มาบัดนี้หกขึ้นคักกว่าเก่า อิหยังป๊อกขึ้น เสียงป่า
คือบ่มาล้อเนาะ
มันให้พี่น้องเฮาเบิ่งแหน่เปียง
เนี่ยพี่ก็ห้าง
เอา
งานได้ห่างก็ได้
ถือกบ่
บ่
บื้อ
ตาคนอยู่จิ
โอ้ยว่าขาฝนเถอะ ลงทางใดบัด
ที่นะ
หม้องเก่าติ
อยู่มาเรื่อยๆเก้า สิเบิดหรอก อยู่มัน ไปเบิดบุปลา
โอ้ยหญ้าแม่ตะสวนให้
อ่อนครับ อยากไป
ลดลงมาได้แค่เนาะ
รอบผมจะหลังห่างๆ ปลานี่เขาดูหลาย ไม่ได้ไปส่อมมัน อ่านี่ห่างอยู่นี้
ยังได้บัด
ตีกลับไปพี่ละ
พัวจักบาทนะเบียง
มันมันถือง่ามง่ามเว้น
เตี้ย
มันเรียนง่าย
มันแล่นย่ำเว้นพะนะพี่น้อง
ตอนนี้ก็ยัง กินสูงเลย ที่เป็นไหน ถือมันมันจมน้ำมาเลย
เอา
ฟองป่า มา โอ้ว่าเห็นหลัง
บ่ถือ
ว่างเย็นเด้อ พอยัง โอ้กินหน่อย กินหน่อยตัว
ไปทางใดล่ะพ่อ
ทั้งนี้เราบอกให้ยำ
ฮะ
นะไปทางนั้นละลากคนทางทางห่างความทางไป
ความดังเตะ
ข้ามข้ามยี่ไปเหยียบเด้อ
ไปทางใดล่ะพ่อ มาทางนี้ไข่แน่พี่น้องน้ำใส น้ำบ่ขุ่น น้ำใสดี แต่ระวังมาหอย บรรยากาศเนี่ย สุดยอด ซุ่มนั่นมาใส่เบ็ดปลาลดปลาไหลอีกบ่ เขามาใส่เบ็ดปลาไหลอีกบ่ ซุ่มบันหน่อย แสดงว่าบ่ถือเด้เนาะ น้ำมันไหลมันเลยบ่ถือ เซนอเซนอเซนอ รอบรอบพญายตง มีปลาไหม เมื่อนี้ลูกไส้หนึ่งเขาวะ อีน้องทิมหนึ่งเขา เลยบ่ได้ห่วง ข้างเฮียน เป็นจังไดเท้า ฮะ เสียงทางพี่ เบิ่งพี่น้อง ลอบอยู่ไสวะ ไปยามเบิ่งในเปียง หาที่ยืนก่อน
ง่ากับบ่ดี
มื้อนี้ หลานน้อยชวนไปเก็บเห็ดเด้อมื้อนี้ ไปเก็บเห็ดบ้านเราโพวะนะ ว่าสิ
ออกออกเรื่องกันแล้วโม่
ฮะ ออกแล้ว คู่แสงอันว่า ชวนไปเก็บเห็ดว่าซั่น บ่เห็นโทรมา แสงอรวี เอาคือบูไปจั่งซั่นน้องบ่า แม่นคล้องปัน ทางใดน้องบ่า ไปแล้วพี่น้องอยู่ทางใดเนี่ยบุ
นี่ปลาพ่องอยู่
ไปทางใดเนี่ยบุบ้าน มีห้อยยางใหม่ๆอยู่นี่ ฮะ มีห้อยยางใหม่ๆอยู่นี่
คนหาปลา หากินคือกันทุกคนนั่นละ
เออ
จักที่ไหนไง ปลาทั้งหมด
เอาตัวใหญ่ๆพี่น้องเฮาเบิ่งในเปียง
นี่บ่มีปลาเนาะมัน ว่าปลาให้เป็นแกงบ่อง
อืม
คือว่าเขาพร้อม
บ่รู้บ่รู้ ปัว
มันโดนเจอว่าท่านเห็นปลาอยู่
เมียน อย่างพี่น้องเขาได้เบิ่งนะ สิได้
ปลาว่าเรียน
ฝนไม่ตกปลาบ่เล่น
โอ้มัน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 อักเบ็ดนี่ นก นกเอื้อไปไหน
ปลาตัวนี้จนฟู
มันมาตอบมันเขามันรู้ดิ มัน
ยามเบิ่งกันพี่น้องขามันมัน โอ้ บ่มันแล้ว
ก็หาย หาย ไปทาง นี้ ปลาลงข้างใน
เบิ่งแล้ว
เบิ่งไว้
เบิ่งแล้ว
ไม่ปลาบ่
บ่ พี่น้องเขาเบิ่งในเปียง
นี่ตัวนึง ปลาสลิด
ปลาสลิดตัวนึง
เริ่มเริ่มแล้ว งัวเหยียบ โอ้เดือดเดือดเลย
งัวยังลงมากินหอด น้ำปานนี้
งัวฝูงอ่ะ มันบ่ยันหรอก งัวหลายต่อหลายมันอึดอยาก
ถึงงัวเฮาเหยียบ น้ำนิดนึงก็บ่ได้ แม่น
เบิดงัวหลาย ไปทางคุณพระต้นต่อ ไม่ยังจำไม่ได้แล้วสมมติสมมติ ที่ไปมันนี่ดิ
อืม
ที่ยังไปกันมา
ไปพี่ละปลาทางเทิงก่อน
มันจะได้โง่ขึ้นดิ
อืม
ผมไปที่ไปที่ก่อนไป มาถึงยางมันขึ้นนั่งสบาย มาเลย
อืม
เดี๋ยว คือว่าเขาน้อยเนาะ
เออ เป็น
โอ้
มันบ่เท้า ฮะ
ตัวนี้มันตัวน้อยหน่อย เดี๋ยวมันออก
ติ ตัวน้อยหน่อยว่าสั่น ปึ๊บปึ๊บ
บ่ได้ปลาคอยมาหลายมื้อครับ โอ้ย โอ้ยไปดูตัวนึงเนาะ
ปลาหยังเถอะ
ปลาสลิดนี่ล่ะ
ปลาสลิด
นี่ล่ะปลา
พี่น้อง บัดนี้ มันก็บ่นี่เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิขอจบไว้แค่นี้สักก่อนถ้าไปเบิ่งอยู่บ้านบัดนี้ สิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะพ่อโต้งเนาะ เพราะว่า คลิปนี้สิขอ จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง ปราศจากโรคโควิดเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจของแม่ปีเด้อค่ะเด้อ แม่ปีพ่อโต้ง ก็สิขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ล่ะค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ โรคโควิดก็ให้ไกลเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ